กิฟฟินคอลลาเจน with pomegranate juice คอลลาเจนในน้ำทับทิมนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของเครื่องดื่มที่เติมเต็มคุณค่าความอ่อนเยาว์อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดผสานสองคุณค่าคอลลาเจนที่มาแรงที่สุดในตลาดขณะนี้เพื่อการดูแลผิวไว้ในขวดเดียว SOP100+ และคอลลาเจนเพปไทด์ถึง5,000มิลลิกรัม SOP100+ หรือ s m o r o v a r i Peptide เป็นคอลลาเจนเพปไทด์สกัดจากรังไข่ปลาแซลมอนวัตถุดิบเกรดเอคุณภาพระดับพรีเมียมจากประเทศญี่ปุ่นสารที่ได้รับความนิยมสูงสุดในขณะนี้อุดมด้วยอะมิโนแอซิดที่หลากหลายและมีสารที่เป็นองค์ประกอบของผิวมากกว่าคอลลาเจนทั่วไปในท้องตลาดดีที่สุดต่อการบำรุงและการเพิ่มความชุ่มชื้นผิวเพิ่มความยืดหยุน ลดเลือนริ้วรอยได้อย่างทรงประสิทธิภาพสูงสุดมีส่วนช่วยกระตุ้นการสร้างโกรทฮอร์โมนจึงช่วยให้ร่างกายต่อต้านความชราได้ดีขึ้นส่งผลถังอ้อมให้ผิวพรรณสดใสและดูอ่อนวัยอีกทั้งมีส่วนทำให้รูปร่างกระชับและเพรียวขึ้นอีกด้วยและอีกหนึ่งสารสำคัญอันทรงคุณค่าคอลลาเจนเพปไทด์500มิกรัมคอลลาเจนแท้จากการสกัดโดยเทคโนโลยีชั้นสูงจากประเทศญี่ปุ่น ที่มีโมเลกุลขนาดเล็กที่พร้อมดูดซึมได้ทันทีโดยไม่ถูกทำลายเมื่อรับประทานเยิงต่อนเนื่องสามารถสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของสภาพผิวโดวยรวมที่ดีขึ้นได้อย่างชัดเจนผิวเรียบเนียนขึ้นริ้วรอยต่างๆลดลงกิฟเทอร์ e c ี l นคอลลาเจนวิธฟอร์ม a t e j ตจูสคอลลาเจนในน้ำทับทิม 1. ขวดผิวสวยเด้งใส 2. ขวดผิวสวยเด้งใสพร้อมไรก้กังวลเรื่องคอ นอกจากนี้ขอแนะนำกิ f ฟอร n นค l ลลาเจนพลัสซิงสูตรเฉพาะสำหรับผู้ชายโดยเพิ่มส่วนผสมของแอลอาร์จินีนกรดอะมิโน,โนที่สำคัญต่อร่างกายที่ช่วยกระตุ้นต่อมใต้สมองให้หลั่งกรดฮอร์โมนซึ่งจะลดน้อยลงเมื่ออายุวัยเพิ่มขึ้นจึงช่วยคืนความยาววัยให้คืนกลับมาและแอลอ i นิชินบรรเทาอาการเครียดเหนื่อยล้า ช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้นเมื่อ l อ r อาร์จิีนทำงานร่วมกับ l อลออ i n นิทจะช่วยฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับสเสน่ห์ชายและมวลกล้ามเนื้อทำให้รูปร่างเฟิร์มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดซิ n งช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตของร่างกายต้านอนุมูลอิสระช่วยให้คุณภาพอสุจิสมบูรณ์ขึ้นอีกทั้งยังช่วยให้รากผมแข็งแรง ป้องกันการหลุดร่วงของเส้นผมและควบคุมความมันบนใบหน้าลดการอักเสบของสิวซึ่งช่วยให้ผิวหน้าเรียบเนียนขึ้นกิฟเฟอรีนคอลลาเจนพลัสิงเติมพลังรักช่วนหลงไหลเพิ่มความดูดีให้กับสเสน่ห์ชาย